บี๋มาเป็นแฟนให้หน่อยดิบี
พี่ไม่มีใคร
ให้หนูไปดูแลได้นะถึงพี่จะไม่
จริงใจกันลองมาลองดูได้นะ
หนูนั้นโง่จะตายพี่ลองมาชิมหนูได้นะรับรองว่าพี่จะติดใจรับรองได้เลยนะคะ เป็นเครียดและก็เป็นท้อ
เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นพี่น้องแอบแซ่บจ้า
แต่พี่ไม่รู้แอบคุยมันใช่ไปพอละรู้จะชู้
ใครแต่อยากได้ใจที่มาครองแม้ใครคิดแย่งไปถ้าใจกลางก็มาลองไม่แต่สายตาของสาวได้ก็อย่ามายุ่งคนนี้จองลีลาไม่เท่าไรทำไมไม่แค่ที่คอบอกลีลาที่หนูว่านี่ก็
คือการเต้น
อย่าคิดไปไกลดิเพราะหนูไม่ใช่
ของเล่น
แต่ต้องรักพี่หมดใจอันนี้นะไม่พูดเล่นขอแค่เป็นผู้ชายทรงนี้ก็พอ
จะส่งเอส่งบีหรือเอเย็นเลือกได้หมดแล้วไม่ได้ไม่พูดแกล้ง
แต่ถ้าคิดว่าดูก่อนก็ลองมาคุยกันเล่นเล่น
จะคิดจะหลอกฟันระวังจะโดนนะแข้งโอยใจ
โอ๊ยเมื่อไรจะมี
ลองไง
สักที
เมื่อไรจะนานนานนานสักที
ต้องโสดขึ้นคาน
อีกร้อยร้อยปีอยากจะมีเหมือนแบบอย่างแน่สักที พี่ไม่มีใครหนูไปดูแลได้นะถึงพี่จะไม่จริงใจลองมาลองดูได้นะ หนูนั้นโง่จะตายพี่ลองมาชิมหนูได้นะรับรองว่าพี่จะติดใจรับรองได้เลยนะคะ
หมูติดมันหมูติดมันจะไปเคี้ยวหนูระวังหนูจะติดฟัน
Baby boy I love you หนูอยากบอกว่ารักจังแต่จะพี่ไม่รักหนู
ได้โปรดเธอมารักกัน
ไหวปะไหวปะหนูได้ดื้อไหนแล้วพี่จะไหวปะ เข้ามาเข้ามาอันนี้นะไม่ได้อ้อยจะอยากอะไรก็เข้ามา
อยากได้ความรักที่ดีต้องมาเอาจากหนุ่ยอยากได้คนจริงใจนะว่ายังแค่หนุ่ยอยากได้คนซักผ้านะว่ายังแค่หนุ่ยหนุ่ยทำได้เม็ดนี้
พี่อยากเจ้าชู้เป็นเครียดและก็เป็นท้อเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นพี่น้องแอบแซบจ้าแต่พี่ไม่รู้แอบคุยมันเฉยไปพอแล้วรู้เจ้าชู้